ระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งที่มีประสิทธิภาพครอบคลุมทั่วถึง คือหัวใจสำคัญของการส่งเสริมการพัฒนาประเทศและยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน กรมทางหลวงจึงมุ่งมั่นเดินหน้าพัฒนาโครงข่ายทางหลวงทั่วประเทศ โดยมีการก่อสร้างเพิ่มมาตรฐานทางหลวงให้เป็น4ช่องจราจรหรือมากกว่าเป็นโครงการสำคัญ สำหรับพื้นที่ภาคเหนือมีทางหลวงหมายเลข11เป็นหนึ่งในเส้นทางสายหลักที่ประชาชนใช้เดินทางระหว่างจังหวัดแพร่และจังหวัดลำปาง รวมทั้งเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งสินค้าจากภาคเหนือสู่ภาคกลางของประเทศอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ปริมาณการจราจรบนทางหลวงสายดังกล่าวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนศักยภาพของถนนเดิมมีแนวโน้มไม่เพียงพอในการรองรับความต้องการใช้งาน จนส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจและประชาชน กรมทางหลวงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงมีแผนที่จะขยายทางหลวงหมายเลข 11 ให้เป็น 4 ช่องจราจรตลอดแนวเส้นทาง โดยที่ผ่านมาได้ดำเนินการขยายผิวจราจรบนทางหลวงหมายเลข 11 เป็น 4 ช่องจราจรไปแล้ว ระยะทางประมาณ 351 กิโลเมตร ในส่วนของพื้นที่จังหวัดแพร่พบว่าแนวเส้นทางโครงการตัดผ่านพื้นที่ชั้นคุณภาพลุ่มน้ำชั้นที่ 1B และชั้นคุณภาพลุ่มน้ำชั้นที่ 2 เข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA เพื่อเสนอให้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผ.พิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนก่อสร้างโครงการ จึงนำมาสู่การจัดจ้างที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัท City Plan Professional จำกัด บริษัท Asia Lab and Consultant จำกัด บริษัท Intel Plan จำกัด และบริษัท Vipertech จำกัด ให้ดำเนินการศึกษา สำรวจ และออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจร บนทางหลวงหมายเลข 11 ช่วงบ้านป่าไผ่ถึงบ้านแม่แขม มีจุดเริ่มต้นบริเวณกิโลเมตรที่ 385 บวก 550 ของทางหลวงหมายเลข 11 ไปสิ้นสุดโครงการบริเวณกิโลเมตรที่ 406 บวก 700 รวมระยะทางประมาณ 21 กิโลเมตร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. สำรวจและออกแบบรายละเอียดของโครงการ พร้อมทั้งจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม 2. เพื่อให้การพัฒนาโครงการมีความสมบูรณ์ทางด้านวิศวกรรม สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม เศรษฐกิจ และสังคม มีขอบเขตการศึกษาครอบคลุมทั้งด้านวิศวกรรม จราจร สิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ระยะเวลาการศึกษาทั้งสิ้น 450 วัน มีรายละเอียดการดำเนินการ ดังนี้ พื้นที่ศึกษาโครงการ อยู่บนทางหลวงหมายเลข 11 ช่วงบ้านป่าไผ่ถึงบ้านแม่แขม ครอบคลุมพื้นที่ 2 หมู่บ้านของตำบลไทรย้อย อำเภอเด่นชัย 4 หมู่บ้านของตำบลแม่ปาน 2 หมู่บ้านของตำบลทุ่งแล้ง และ 1 หมู่บ้านของตำบลบ่อเหล็กลอง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ งานศึกษาด้านจราจร จากลักษณะของแนวเส้นทางโครงการ จะดำเนินการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของโครงข่าย เพื่อพิจารณาความสามารถในการรองรับปริมาณจราจรต่อความจุของทางหลวง และขยายช่องจราจรให้เหมาะสมกับปริมาณจราจรที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รวมถึงการพิจารณาปรับปรุงรูปแบบทางแยก ทางเชื่อม เพื่อให้สอดคล้องกับข้อมูลปริมาณจราจร และความปลอดภัยในการใช้เส้นทาง แนวคิดรูปแบบเบื้องต้นของการพัฒนาโครงการ เป็นการขยายผิวจราจรจากเดิม ขนาด 2 ช่องจราจร เป็นขนาด 4 ช่องจราจร หรือขนาด 2 ช่องจราจรต่อทิศทาง ความกว้างช่องจราจรละ 3.5 เมตร ไหล่ทางกว้างข้างละ 2.5 เมตร พร้อมเกาะกลางถนน โดยพิจารณาให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของพื้นที่ นอกจากนั้นยังพิจารณาออกแบบจุดกลับรถในบริเวณที่เหมาะสม ทางแยก ระบบระบายน้ำ รวมถึงออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง การดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการแบ่งเป็น2ขั้นตอนหลักประกอบด้วย การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นหรือ IEE เป็นการคัดกรองประเด็นผลกระทบที่มีนัยสำคัญจาก 37 ปัจจัย ครอบคลุม 4 องค์ประกอบได้แก่ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางด้านกายภาพ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางด้านชีวภาพ คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ และคุณค่าต่อคุณภาพชีวิต เพื่อนำมาสรุปปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมที่มีนัยสำคัญที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการพัฒนาโครงการ และนำไปศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมขั้นรายละเอียดหรือ EIA การประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดระยะเวลาดำเนินงานโครงการจะเปิดโอกาสให้ประชาชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้แสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆ รวมทั้งจะมีการพบปะหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในขั้นตอนต่างๆของการศึกษา และจะดำเนินการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นรวม 5 ครั้งประกอบด้วย การประชุมปฐมนิเทศโครงการหรือสัมมนาครั้งที่ 1 การประชุมเสนอแนวคิดในการกำหนดรูปแบบทางเลือกการพัฒนาโครงการเบื้องต้นหรือกลุ่มย่อยครั้งที่ 1 การประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการหรือสัมมนาครั้งที่ 2 การประชุมหารือมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือกลุ่มย่อยครั้งที่ 2 และการประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการหรือสัมมนาครั้งที่ พร้อมกันนี้จะจัดให้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของโครงการผ่านช่องทางอันหลากหลายเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงอย่างครอบคลุมเกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนำไปสู่การกำหนดแนวทางการพัฒนาที่เหมาะสมร่วมกัน
สั้นมากกว่านี้ถนนจะได้กว้างนี้รถลาก็เยอะ ครับมันจะได้วิ่งสะดวกสบาย
ถ้ามีถนนขยายถนนดีๆอย่างเงี้ยมันก็โอเคไปลูกคนที่เขาแอวเขาสัญจรไปมาไปมามันก็ ดีหมดตัวอย่าง
ใช่อยากให้มีครับมันเป็นทางผ่านอะไรมันก็จะมีที่แวะมีที่
อยากให้มีนะ ใช่ค่ะ
ร้านผมนี่ก็จะได้รับผลด้วย
กรมทางหลวงเชื่อมั่นว่าการพัฒนาทางหลวง 4 ช่องจราจรบนทางหลวงหมายเลข 11 ช่วงบ้านป่าไผ่ถึงบ้านแม่แขมจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายการจราจรในท้องถิ่นรองรับการเดินทางขนส่งสินค้าเพิ่มความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและมีส่วนสำคัญในการเติมเต็มโครงข่ายทางหลวงแผ่นดินให้สมบูรณ์เพื่อรองรับการพัฒนาประเทศต่อไป ทั้งหมดนี้จะเป็นจริงได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคน ระบบทางหลวงที่สะดวกปลอดภัยเชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ